นี่ก็ครบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ที่ผม ทำงานมาในวันนี้นะฮะ ก็ เมื่อคืนก็นอนน้อยมากๆเลย นอนไปประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ก็ยังต้องรอ ทางกองละครเปลี่ยนฉากอยู่นะฮะ ก็เตรียมจะไปเข้าฉากใหม่ เอ้ย เหนื่อยครับ แต่ก็ยังต้องลุยกันต่อไป วันนี้กลับไปก็คงต้องไปดูทาง สตูดิโอนะครับ อัดกีตาร์อีก อัดกีตาร์เพลงละครของผมนะฮะ ชุดใหญ่ครับ หนิ่งจ้าขอขอน้ำแดงหน่อยได้ไหมครับ น้ำแดงเนาะ หวานหวานก็ได้พี่ ต้องการน้ำตาลด่วน น้ำตาลตกนะ